หัวไหนอะลูกเขา
ไม่ได้มาคือเขาอ่ะคุยกับเรามาแล้วให้เราก็เลยมาดูก่อนว่า
อ๋อใช่ตาจุ่นเขาติดคุกอยู่
อ้าวยังไม่ทันได้ถามอะไรมากมายคุณพี่ท่านนี้ก็บอกว่าคนชื่อจุ่นตอนนี้ต้องขังอยู่ในเรือนจำครับ
เขามีลูกกี่คน
เขามีลูกอยู่นู่น2 คนที่
ที่ไหนที่ไหน
อยู่ที่จังหวัดอะไรนะ
นครนายกไหม
นครนายก
เออ
ใช่ชื่อนุชลีกับนุชลา
อ๋อชัดเจน
โอ้โห ขนลุกใช่
เพราะว่านี่เลี้ยงมา
ใช่นุชลี
นี่เลี้ยงเขามาแล้วก็ตอนหลังก็แม่เขาเอาไป
แน่ชัดแล้วล่ะครับว่าตาจุ่นคนนี้แหละก็คือพ่อนเรศของพี่นุชอย่างแน่นอน
จำได้ไหมว่าคุยกันอะไรกับลูกสาว
เขาว่าคุยเรื่องอะไรอะลูกเขาแหละเขาบอกอะไรอะเห็นเขาคุยว่า ถ้าพ่อคิดถึงนะอะไรอย่างเงี้ย
เรียนจบแล้วจะมารับอย่างเงี้ย
แต่ทุกวันนี้ก็บ่นหาลูกเขาอยู่นะ
เหรอ
อากอกคนนี้ก็คือคนที่ไปบ้านนครนายกกับพ่อในวันนั้นนี่เองซึ่งจริงๆแล้วเธอมีศักดิ์เป็นน้องสาวแท้ๆของพ่อนเรศครับ
ตอนเนี้ยพ่อเขาอะ63แล้ว
งั้นก็ตรง
ตอนนี้หลาน
พอ
40 กว่าแล้วแหละแม่
ลูกเขา 43
ฮะ
ลูกเขา43แล้วคนโตอ่ะนุชลีอ่ะแม่แล้วตอนนั้นแม่บอกว่าอะไรนะแม่เคยเลี้ยงนุชลีนุชลาเหรอ
ใช่เลี้ยงแบบว่าเราเป็นแบบต่างคนต่างเล็กเนี่ย
อืม
แล้วตอนหลังเนี่ยแม่เขาพาหนีไป
หนีเพราะหนีอะไรอะครับหนี
หนีเรื่องอะไร
ไม่รู้เขามีปัญหาอะไรกันเราก็ไม่รู้อะนะ
ทำไม
ตอนนี้รู้แล้วนะครับว่าพ่อจุ่นยังมีชีวิตอยู่แน่ๆ แต่ด้วยเงื่อนไขที่เกิดขึ้นไม่รู้ว่าพี่นุชจะยังอยากเจอคุณพ่ออยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า